สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Chevrolet Captiva คันนี้เป็นปี 2007 ครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงเครื่อง 2.4 เบนซิน เกียร์ออโต้ 4 Wheel Drive เลขไมล์ 190,000 กว่าครับ มี Airbag ABS รถเดิมไม่มีชนหนัก ภายในสวย ช่วงล่างดีขับทางไกลสบาย แอร์เย็น เอกสารพร้อมโอน รถคันนี้อยู่แถวคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ